เตรียมโบกมือลาช่องสาม ญาญ่า อุรัสยาโผล่ GMMTV ค่ะ ต้องบอกว่าครั้งแรกสาวญาญ่าเป็นนักแสดงนางแบบที่มากความสามารถนะคะ กับล่าสุดที่หลายคนติดตามมองค่ะ เพราะว่าเธอเองเนี่ยมีบทบาทละครและได้รับรางวัลการันตีมาอย่างมากมาย หนังไทยที่มีประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องก็คือบุพเพสันนิวาสสองนะคะที่กวาดรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำเลย ล่าสุดเองก็กำลังจะลงโรงให้ติดตามกันก็คือบัวผันฟันยับล่าสุดมีการเปิดเผยหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์มากๆกับ The Interest ผ่อนรักนอกระบบที่คว้าไบร์ทวชิรวิชญ์พลิกบทบาท bad bad ร้ายๆ ประกบคู่นางเอกสุดฮอตจากวิกช่องสาม ญาญ่า อุรัสยา หลังจากแฟน เอฟ ซี เนี่ยกรี๊ดคอแตกเมื่อค่ายบันเทิงชื่อดังอย่างคุณก้อง GMMTV เปิดตัวผลภาพยนตร์เรื่องใหม่อย่าง The Interest ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจมากๆค่ะ ยังไงเนี่ยก็รอติดตามรับชมกันได้ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ